สวัสดีทุกคนนะครับ มาอยู่กับช่อง Donut Rider นะ วันนี้ก็ชิวๆอยู่กับเจ้า Click160 นะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนมารีวิวกันว่า มันเป็นยังไงบ้าง เจ้า Click160 ABS ตัวนี้ตัวท็อปนะครับผม อันดับแรกเลยแจ้งในเรื่องของราคากันก่อนนะ ราคาตัวนี้ได้มาเท่าไหร่วะ 78,000มั้ง นะครับคันนี้ 78,000นะทุกคน ไม่รู้ราคาที่เขาเปิดตัวมาเท่าไหร่ นี่ผมได้มา 78,000นะจ๊ะ เป็นราคาสดนะครับ แต่ผมจัดไฟแนนซ์นะ ก็คือจัดเต็ม 88,000 เป็นไง จัดไฟแนนซ์ 88,000นะครับผม ก็ออกแบบฟรีดาวน์นะสำหรับคนที่อยากออกฟรีดาวน์นะมาดูคลิปนี้ได้เลยนะ ผมไม่ได้จ่ายเงินดาวน์สักบาทเลย ฟรีทุกอย่างนะครับ ประกันพรบอะไรต่างๆนะก็คือออกรถแบบ0 บาทเลยนะครับ0 บาทตัวจริง จัดไฟแนนซ์เต็มระบบ 88,000 บาท โอ้โห เกือบแสนนะครับ ดูความหล่อของเขานะโหไม่ธรรมดานะ อันนี้สำหรับค่างวดนะครับก็คือ 2,690 กว่าบาทนะครับ 48 งวดนะ รวมๆก็ตกไป 120,000นะครับผม ตกไปประมาณ 120,000มั้งโห สมัยนี้ซื้อคลิกแสนต้นๆนะสำหรับดอกเบี้ยที่เราได้มาก็คือปีละหมื่นนิดๆนะครับ ปีละหมื่นนิดๆรวมกัน 4 ปีก็ 40,000นะฮะ แต่นะครับถ้าเราปิดไฟแนนซ์เร็วนะ มันก็จะมีส่วนลดอะไรต่างๆ ตามมาให้อีกมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็คือจัดกับไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับผม ก็คือเจ้าประจำแหละเครดิตดีมากเลยซื้อคันไหนก็ผ่านหมดนะ ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว นะครับ โอเค วันนี้พามาดูตัวรถกันนะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ปั๊มบนมี 2 ตัว เพราะว่าตัวนี้เป็น ABS เป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับผม นี่ตรงนี้ก็มี ชุดพลาสติกสีด้าน นะแล้วก็มีโลโก้ Honda อยู่นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเงา ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเวลาที่โดนแสงกลางคืนจะสวยมาก เพราะมันเป็นขาวมุกนะครับผม ตัวเบรกหน้านี้ก็เป็นปั๊มนิชชีนเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา การเบรกก็สีดำด้าน ส่วนประกับนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัว 125i 150i ตัวเก่านะครับผม ขยับมาที่เรือนไมล์ตัวนี้มาดูกันเรือนไมล์ นี่เป็นกุญแจ keyless นะ ฟึบ เปิดมาเรือนไมล์ก็คล้ายๆกับตัวเก่านะครับ ตรงนี้เป็นน้ำมันนะความเร็ว แล้วก็อันนี้ ค่าเฉลี่ยเวลาแบบ ความประหยัดน้ำมันเวลาที่เราใช้คันเร่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้วัดแบต นาฬิกา แล้วก็มีปุ่ม 2 ปุ่มเหมือนเดิมนะครับ select กับ set ก็เหมือนกับว่าเราเลือก select mode ต่างๆนะ แล้วก็สามารถเซตได้โดยการกดแช่นะ ตัวนี้ มีอะไรบ้างมาดูกัน total อ่ะ ตอนนี้ผมวิ่งไป 56 กิโลแล้วทุกคน นี่ Trip A Trip B โอ้โห มี Trip A Trip B ให้ด้วยเป็นไง แล้วก็อันนี้ Trip A เฉลี่ยนะ 38.6 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นไง ประหยัดไหม นี่อันนี้วัดแบตนะครับ ก็มีแค่นี้แหละทุกคน มีแค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็คอนโซล นี่มันเป็นพลาสติกพิมพ์ลายนะครับ ดูดิ เท่ไหม ก็ดูดีนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ตาแมวไว้ส่อง ตรงนี้เป็นรูนะครับ ไว้ส่องแบบดูระดับปั๊มน้ำมันเบรกนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังมีอะทุกคน ตรงนี้เป็นครอบสีเงา สวยมากเลย ต้องบอกว่างานสีเขาดีนะ งานสีเขาแบบเนียบมากนะครับ ฝั่งนี้ประกับซ้าย ไฟสูงไฟต่ำแตรนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ส่วนปลอกแฮนด์นะ ก็สไตล์ของ Honda นะครับ นี่ตุ้มแฮนด์ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าอย่างในคลิปที่เราทดสอบขับขี่ใช่ปะ ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวตุ๊กตาแฮนด์ที่เป็นยางหรือเปล่านะ แต่บอกเลยว่าบิดไม่เมื่อยมือนะครับ ขับมาไกลๆเนี่ย โห นิ่งมาก ไม่เมื่อยมือเลยนะฮะ ต่อให้คอรถมันจะอ่อนไปหน่อยก็เหอะนะครับ แต่ตัวแฮนด์ตัวอะไรเนี่ย มันทำให้มือไม่ชานะ คือแบบนุ่มนิ่มอ่ะ คือขับสบายทุกคน ขับสบาย ขับไกลๆนี่ไม่เหนื่อยเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้เป็นช่องเก็บของ ฝั่งนี้เป็นช่องเก็บของ แล้วก็นี่ สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือตัวนี้แหละนะครับ ไว้แขวนถุงแกงเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเก็บแบบไม่มีตัวล็อกนะ ตรงนี้ก็คือเป็นช่องเฉยๆนะ นี่เป็นช่องเฉยๆ ช่องโง่ๆ แต่ต้องบอกว่าวัสดุตรงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แอบจะกองแกงนิดนึง นี่ดูดิ ดูตรงนี้นะ จริงๆมันน่าจะดูแพงกว่านี้ทุกคน แต่นี่มันดูธรรมดามากเลย ดูเหมือนรถของเล่นอะด้านในลึกไหม ลองดู โอ้ ลึกนะทุกคน โอ้ย ครึ่งแขนอะนี่ครึ่งแขน ลึกอยู่ ลึกอยู่ โทรศัพท์ก็น่าจะได้ประมาณ 2 3 4 เครื่องนะ ตรงนี้มี USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ด้วย นี่สำหรับชาร์จแบตนะ ไม่ใช่ Type C นะทุกคน เป็น Type A ป่ะ อันนี้ ประมาณนี้ ก็ขับขี่ก็สามารถชาร์จแบตไปในตัวได้ กับคนที่เอาไปวิ่งงานนะ สามารถชาร์จแบตได้ ตรงนี้คอนโซลก็ถือว่าโอเคนะครับ งานเขาเนียบดีนะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบตหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ดูงานก็ดีอะทุกคน งานดีอยู่ ใช้ได้ มีรอยตีนแมวด้วย แต่ผมชอบสีขาวของเขามาก อันเนี้ยขาวประกายมุกนะครับผม นี่แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้สีทองนะครับ คล้ายๆกับ Forza Racing นะครับ จะได้โลโก้สีทองมา คือสวยมากอะ มันแยกกันอิสระนะจ๊ะ นี่แยกกันทีละตัวนะ ไม่ตัวไม่ได้ติดกันนะครับผม คือถ้าตัวติดกันเนี่ยมันก็คือแบบแผ่นโง่ๆแผ่นหนึ่งแล้วก็แปะลงไปครั้งเดียวนะ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีเหล็กจับ โอ้โห เหล็กจับคืองานดีมากทุกคนดูใกล้ๆ งานสวยมาก งานสวยมากสวยมาก สวยกว่าตัวเก่าเยอะ มันดูพรีเมียมอะทุกคน อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเบาะนะครับ เบาะอันนี้แข็งมาก ดูดิ แข็งมาก คือผมขับมาตั้งแต่กรุงเทพปทุมนะ รู้สึกเลยว่าเบาะแข็งมาก ปวดตูด แต่มือนี่คือสบายมากนะครับ มือไม่ด้านไม่ชานะ แต่เบาะเนี่ยตูดด้านตูดชาจริงๆนะครับ เพราะว่าเบาะมันแข็ง เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเปลี่ยนใหม่ อ่ะ เปิดดูใต้เบาะกันบ้าง นี่ใต้เบาะนะฮะ ว้าเป็นไง ก็เหมือนเบาะคลิกทั่วๆไปแหละ ตรงนี้ก็คู่มือนะครับ คู่มือมีอะไรบ้างเนี่ย เอกสาร พรบนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ มันน่าจะเป็นที่ถอดสำหรับ service ตัวช่องล็อกเบาะนะครับ ตรงนี้ถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันก็ยังเป็นฝาแบบคลิกอะทุกคน แบบคลิก ตรงนี้มีอะไรมาให้บ้าง มีที่ถอดหูเทียน แล้วก็ ไขควงนะครับ ไขควงที่มันแถมตามสไตล์ของเขานะฮะ แล้วก็อันนี้ผมได้เสื้อมา แล้วก็มีอะไรเนี่ย เอกสารรับรถ เอกสารรับรถ แล้วก็มีหมวกกันน็อกแถมมาให้1ใบ นี่ อันนี้นึกว่าเลียว ตอนแรกดีใจ แต่ที่ไหนได้ก๊อปปี้เลียวอีกทีนึงนะ เลียวสำเนา เบาะก็ประมาณนี้นะครับ ใต้เบาะประมาณนี้ นี่ ถือว่าโอเคนะ เบาะก็ตามสไตล์เขานะครับ ตามสไตล์คลิก แต่งานภายนอกเขาสวย ผมชอบงานภายนอกนี่แหละ งานภายนอกคือดูดีมาก อันนี้เป็นท้ายทุกคน ท้ายเนี่ย เสียมากเลย คลิกเนี่ยมันเป็นรถบ้าน รถใช้งาน รถแบบยังไง รถจ่ายตลาดอะทุกคน หรือว่ารถแบบใช้งานส่งลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ย หน้าฝนไม่ต้องพูดถึงนะตรงเนี้ย ผมบอกเลยว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะผิดพลาดนะตรงนี้ เพราะว่าเวลาหน้าฝนเนี่ย ตรงนี้มันดีดนะครับ มันดีด ถ้าแบบคนซ้อนเสื้อสีขาวอะแต่ถ้าเป็นเสื้อสีดำอะไรเงี้ยที่มันเปื้อนยากๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเสื้อนักเรียนสีขาวชุดทำงานสีขาวแบบ ขาวๆอะทุกคน แบบเรียบร้อยเรียบร้อยอะทุกคน ถ้ามาโดนแบบน้ำที่มันสาดขึ้นจากล้อเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดได้นะ เพราะว่าท้ายมันเนี่ยมันมีรูอะแล้วตรงนี้ก็คือ มันค่อนข้างที่จะโล่งนะครับสำหรับตัวกันน้ำดีดนะตรงจุดนี้นะครับผม มันต้องมีบ้างอะอาจจะขึ้นมาจุดนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมาแบบ ช่วงเนี้ยจริงๆช่วงเนี้ย ถ้าคนขี่บิ๊กไบค์จะรู้ดีนะครับ ว่ามัน การโดนน้ำดีดนี่มันเป็นยังไง นะส่วนตรงนี้ก็คือออกแบบมา สวยอยู่สวยอยู่ สวยแต่แบบมันดู เพรียวๆบางๆไปนิดนึงนะครับอ่ะมาต่อกันที่ยางครับผม IRC 120 นุ่มไหมก็นุ่มนะ นี่ยางนุ่มดีอยู่ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับนุ่มเท่าแบบพวก Pirelli นะเบื้องต้นถ้าขี่แบบบ้านๆไม่ซิ่งนะผมคิดว่ายางนี่ก็น่าจะเอาอยู่นะครับผมว่าจากที่ลองขับขี่มาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ ดิสเบรกด้านหลังโอ้โหดูจานเขา นี่ดิสเบรกด้านหลังเป็นไง เป็นปั๊มสีทองนะฮะ Nissin สีทอง แล้วก็มีสวิงอาร์ม ตัวนี้ไม่มีโช้ค นะเป็นโช้คเดี่ยวฝั่งโน้นนะครับผมสวิงอาร์มสีเงิน แล้วก็ท่อทรงกลวยปะอันเนี้ยหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่รู้เขาเรียกว่าทรงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ท่อเนี่ยมันเหมือน PCX นะครับผมเหมือน PCX แต่ถามว่ามันออกแบบมาสวยไหม ถ้าดูให้มันสวยมันก็สวยนะแต่ถ้าดูให้มันไม่สวยมันก็ไม่สวย นะครับผมก็เห็นหลายคนแบบไปเปลี่ยนท่อกันเนาะ ตัวนี้ก็กันร้อนข้างท่อ ร้อนข้างท่อก็ชิ้นใหญ่นะฮะสามารถกันได้ดีอ่ะส่วนพักเท้าคนซ้อนนะครับผมถามว่าคนซ้อนนั่งแล้วขามันงอมากไหมนะครับขากำลังพอดีนะครับผมกำลังพอดีไม่งอมากไม่พับมากแล้วก็ไม่เหยียดมากจนเกินไปนะครับทุกคนอันนี้เป็นครอบหม้อน้ำนะครับชิ้นใหญ่นิดนึงคล้ายๆกับ PCX มั้งตัวนี้เป็นหม้อน้ำแนวนอนปกติคลิกเมื่อก่อนมันจะเป็นหม้อน้ำแนวตั้งใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันเป็นแนวนอนนะครับแนวนอนประมาณนี้เฉียงๆหน่อย45องศา นะฮะข้างในก็มีอะไรบ้าง เยอะแยะไปหมดเลย นะ ถือว่าไส้ข้างในก็แน่นๆอยู่นะ ของเดิมมีแถมบังโคลนตรงนี้มาให้นะครับนี่เป็นแผ่นยาง กันน้ำกันฝุ่น หลายๆคนไปเปลี่ยนมาให้มันเกินมานะผมคิดว่ามันผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะถ้าบังโคลนที่มันใหญ่ๆที่มันเกินมาตรงเนี้ยเขาบอกว่า มันจะกันน้ำดีดผมว่ามันไม่น่าจะกันนะ <laughs> เพราะว่าเต็มที่มันมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะถ้าจะกันน้ำดีดจริงๆมันต้องมาถึงตรงนี้ทุกคนนี่มันต้องมาถึงระดับท่อตรงนี้เลยนะถึงจะกันน้ำดีดได้เพราะว่าน้ำมันจะ นี่น้ำมันจะดีดขึ้นตรงนี้ ต่อให้ใส่บังโคลนมาตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็จะกันตรงนี้มากกว่านะครับมันไม่ได้กันดีดขึ้นข้างบนปรับไฟท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนมานะครับผมนี่เลย สวยนะสวย เป็นไฟท้าย LED นะครับแต่ไฟเลี้ยวแยกมาอยู่ตรงนี้นะไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกเน้นๆเลยนะครับก็ถือว่าสวยดีสวยดี ฝั่งนี้ก็มาเจอโลโก้สีทองนะ มาดูโช้คกันบ้าง โช้คหลังตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันคล้ายๆ PCX นะทุกคน มาดูซิว่าสามารถปรับได้หรือเปล่า ปรับไม่ได้ว่ะ ไม่มี stud ให้ปรับนะครับผม เป็นแบบ fix มาเลยนะฮะ ถ้าอยากปรับก็คงต้องเปลี่ยนนะครับผม <laughs> มาดูที่กรองอากาศ ESP พัดกันบ้าง นี่มีโลโก้ ESP พัดตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันแอบใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ ดู ออกแนวจะเทอะทะหน่อย เนาะแต่ด้วยความที่เขาเล่นแบบเหลี่ยมเล่นคมมาเนี่ย เล่นลายอะไรต่างๆมา มันก็ทำให้ มองไปมองมาก็ลงตัวนะครับผม แข้งตัวนี้สีดำดูพรีเมียมมาก แข้งสีดำนะพรีเมียมจริงๆ ตอนนี้ก็เป็นขาตั้ง แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ มีการตัดสีในส่วนของตัว fairing ข้างตรงนี้นะครับให้มันเป็นสีเงินนะ สีเงินประกายทองๆหน่อย ก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวย ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ตรงนี้มันคล้ายๆกับทำให้มันเป็นรู aerodynamic นะ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นรูหลอก ดูดิ ดูงานก็เป็นงานพลาสติกนะครับผม ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ ขาตรงขาตั้ง แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งที่ช่วยเพิ่มความหล่อแล้วก็ความลงตัวนะครับผมก็คือชุดสีที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับผมเนี่ยมัน เป็นขาวดำนะครับ แล้วก็มาตัดขาวตรงนี้มันทำให้แบบค่อนข้างที่จะ ดูแล้วลงตัวนะครับผม อ๋อส่วนด้านหน้าบังโคลนหน้าตรงนี้ก็เป็นสีขาวเงาๆนะมีโลโก้ ABS มาดูสีล้อกันบ้าง ตัวนี้เป็น ล้อทองจากโรงงานทุกคน สวยมาก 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 เป็นไง ดูดิ ดูสีทองเขาทุกคน โอ้โห แบบ สัมผัสแล้วรู้สึกแบบว้าวมากนะ เป็นไง สวยอะ โดยรวมแล้วคือสวยมากนะครับ มาดูข้างในเนาะ ข้างในตัวนี้แกนโช้ค มันก็จะเล็กๆสไตล์คลิกนะครับ แกนโช้คเล็กๆ แผงคออ่ะแล้วก็อีกจุดนี้ครับผม แกมด้านข้างนะ ถามว่าเขาตีโป่งมาเพื่ออะไร เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ข้างในมีอะไร อ่ะฝั่งนู้น จะเป็น ช่องเก็บของนะครับ ที่สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์นะ ฝั่งนี้ก็คือเป็นช่องเปิดนะครับผม ฝั่งนี้เป็นช่องเปิด ซึ่งมันไม่ค่อยลึกมากใช่ปะก็คืออย่างที่เราเห็นภายนอกตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ จริงๆแล้วเขาเผื่อมาฝั่งนู้นมากกว่าเพราะว่ามันจะได้สามารถทำรูได้แบบลึกๆนะ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็โป่งๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแตร สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแตรก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เหมือนจะทำ aerodynamic มาหลอกอีกแล้ว นะ เหมือนจะทำเป็นรูนะ จริงๆ ถ้าทำเป็นรูแล้วให้มันออกตรงข้างหลังตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ดูหรูหราไปอีก แต่อันนี้คือเป็น aero หลอก <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตรงชิ้นนี้ก็ถือว่าเก็บมาดี นี่เนียนๆ อ่ะมาดูไฟหน้ากันบ้างทุกคน ไฟหน้าตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวสองข้างนะครับ แล้วก็มีไฟ bar light ตรงนี้ bar light มาถึงตรงนี้ สวยงามนะ ตรงนี้สวยงามมาก นี่ตรงนี้แอบมีวิงมานิดนึง ส่วนโคมไฟข้างใน ถามว่าเปลี่ยนจากตัวเดิมไหม ต้องบอกว่าเปลี่ยนนะครับ มันไม่เหมือน มันคล้ายๆกับตัวเก่านะ แต่มันก็ไม่เหมือนกันไปทั้งหมด นะครับ ไฟเป็นไฟชิปนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าไฟสว่างไม่สว่างเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับ มันก็จะมีที่ผมเทสให้ดูตอนกลางคืนนะครับ ว่าไฟเดิมมันเป็นยังไงบ้าง นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับผม ชิ้นนี้ ก็เป็นครอบหน้าสีเงาเหมือนกัน ชิ้นนี้เป็นครอบหน้าสีเงาคล้ายๆกับชิวหน้าแต่ไม่ใช่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ โดยรวมก็ถือว่าหล่อนะครับ ถือว่าหล่อใช้ได้เลย รีวิวให้ดูกันประมาณนี้เนาะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม โอเคนะทุกคนสุดท้ายถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย